ตุ้ย
เป็นคนโหดร้าย
ไม่ใช่โหดร้ายแต่ว่าเป็นคนอย่างที่ครูบอก ถ้าตุ้ยซอฟลงอีกนิดนึงตุ้ยจะมีเสน่ห์มาก คือตอนนี้มีเสน่ห์สำหรับกลุ่มคนที่ชอบคนในลักษณะนี้ครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว
ครับหมายถึงทรหดอดทน
ความแบบความแข็งความห้าวความ
ได้
แต่ง
ลุยอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้ว ครูก็ยังเชื่อว่า ผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดว่ามีมุมที่ นุ่มหรือซอฟต์บ้าง จะทำให้ สามารถคว้าหัวใจของผู้หญิงได้หลายคนแล้วถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ต้องไปยืนอยู่บนเวที แล้วเรามีทั้งสองมุม
เดี๋ยวเราก็
มันจะยิ่ง มากขึ้น
ย้ายทางนี้ ที่มีเลย
ใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าให้เริ่มจากนี้ใหม่ เขามองไม่เห็น
ไม่ ได้
ขอโทษ
ไม่ใช่คนเดียวมี หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่เมื่อกี้นี้
คืออันนี้ใหม่ อันนี้ก็คือว่า
ฝีมือของโด่งมาก
ฝีมือของโด่ง
โทษหน่อยนะ
โชว์เหมือนเวลาโชว์บนเวทีมวยปล้ำเดินรอบเลยฝีมือโด่งนี่ก็คือเมื่อกี้ก็คือพูดถึงเรื่องของความมีสไตล์ความชัดเจนความแบบเป๊ะ ใช่ไหมครับซึ่งเมื่อกี้เราคุยกันถึงว่าความมีสไตล์เนี่ยมันก็จะทำให้มีกลุ่มคนเฉพาะที่จะชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ตามแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีเพียงว่าหาสไตล์ของตัวเองให้เจอละกันนะครับ
ชัดเจนไม่ซับซ้อน
ได้ที่ผมชอบ
เนี่ยคือรูปครูรู้สึกว่าแบบ มันไม่มีอะไรซับซ้อนอ่ะมันชัดเจน
ไม่มีเบื้องหลังเบื้องลึกอะไรเป็นคนแบบ
นี่มันชัดมาก
จริงใจอ่ะ
ครับตัวเลย
แต่ว่า หาสไตล์ของตัวเองเจ๋งๆให้เจอแล้วกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ต้องเรียนใหม่ใช่ไหม
น้องมิ้นครับ
น้องมิ้นอันนี้ก็คือเป็นคนที่มีรายละเอียดเยอะจะสังเกตจดจำมากแล้วก็จะใส่ลงมาแล้วรูปนี้สร้างความสุขให้กับทุกคนคือมองแล้วมีความสุข
พี่ยงโทษนะครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วเป็นคนเดียวที่วาดแนวนอน
ถูกต้อง
ระเบียบจะเป็นรูปแนวตั้งนะ
ก็อาจจะคิดต่างหรืออะไรอย่างนี้ได้แต่จริงๆแล้วมิ้นเอาความดีตรงนี้คือการเก็บรายละเอียดข้อมูลต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยกับการฝึกมาใช้ให้เป็นประโยชน์
รูป
นะครับ
ตาวา
ของต้านี่ก็คือเป็นอย่างที่บอกก็คือพยายามที่จะอยู่ในความถูกต้องในกรอบในสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนกับฝึกร้องเพลงก็จะต้องแบบว่าอยู่ในทฤษฎีในกฎในอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ไม่ขนาดนั้นไม่ได้
อาจจะมีก็คือในอันนี้จริงๆแล้วไม่ได้เดาจากนี้อย่างเดียวเพราะว่าเคยคุยกับเขาแล้วรู้สึกเขาเป็นคนอยู่ในกรอบ จริงๆก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าที่วิจารณ์อันนี้ก็คือสีสันมันน้อยไปนิดนึงนั่นหมายความว่าเอาสิ่งที่มีความรู้ที่ได้จากครูอะไรก็ตามมาผลักดันให้สีมันเกิดขึ้นในการแสดงของเราด้วยนะ
มันอาจจะสะท้อนความตัวของเรา
ครับ
คือเราเป็นคนไม่ฉูดฉาดไม่จัดจ้านอะไรเงี้ยแต่บางทีมันกลายเป็นรูปมันดูแบบขาดพลังไปเพราะมันดูแบบเสี่ยงไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
พี่ตูนโชว์สิ
ครับซาร่าวาดครับ
ซาร่าว่าพี่ตูน
อันนี้ก็มีความน่ารักคิดขุมสมวัยกับทั้งคู่เลยคือเป็นอะไรที่ว่า
แดง
มาแนวขำมาแนวสนุกมาแนวน่ารักอะไรเงี้ยสดชื่นซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อดีของซาร่านะครับแล้วก็ คุณรักบอกว่ามีมิติเพราะว่าซาร่าน่าจะมีพื้นฐานในระดับหนึ่งนะครับมองแล้วมันลึกมีคนดูมี
มี background มี foreground มีเส้นนำสายตา
ใช่ นะครับ นะ
เพราะมันมีความเป็นการ์ตูนมีโน้ตมีแบบ yes I like สแนลสแนล
อ่า
คือเพี้ยนไง
อ่า
ว่าลูก แล้วเพี้ยนเลยอ่ะ
เอ๊ะซาร่าตั้งใจอย่างนั้นหรือเปล่า
เพี้ยนไงหล่อพิฆาตอะไรอย่างเงี้ย
เสน่ห์เราไม่ใช่
ไม่
ไม่รักเห็นแค้นเพราะเราเองแค้น
เดี๋ยวผมแค่
มา
ของตุ้ยครับคืออะไร
ของตุ้ยอย่างที่บอกครับว่า
โหดร้ายครับโหด
เราใช้คำว่าโหดหรือว่าทัฟหรือว่าแกร่ง
เออ
เพราะชีวิตเราแกร่ง แต่ว่าถ้าครูมาวันนี้แล้วครูขอเสริมความ สุภาพนุ่มนวลในตัวเรา เราจะสามารถที่จะ คว้าใจได้อีกมาก
โหด บอกว่าชวนเขาร้องแบบเขาร้องขอเสียงคนใจง่ายหน่อยครับอะไรอย่างนี้ขอบคุณครับ เขาจัดให้ ขอเสียงคนใจง่ายหน่อยเลย
เดี๋ยวดีนะ
อย่างนี้ เฮ้ยครับคุณเฮ้ย
นี่เงียบมากเลย
เงียบเลย เงียบเลยคนคุยกันใคร
ลองค่ะ
แต่อันนึงที่มาพูดเพราะอะไรนะ เขาดูจากตุ้ยเท่าที่สังเกตเนี่ยมองไปซึ่งไม่ใช่คนที่ tough เลยฮะ ตุ้ยเป็นคน sensitive เลย ใช่ไหม
และการใช้สีอย่างเงี้ยมันบอกอะไรไหมพี่ดุ๊ก
เอามาใช้ เนี่ยครับมันบอกความที่เขาเป็นแบบ
การจิ้ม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 
คือผมว่ามันบอกประสบการณ์ชีวิตของเขาอะฮะ สิ่งที่เขาผ่านมาแล้วก็
เลือดน้ำหนอง
ตุ้ยก็สร้างกรอบครับ ของตัวเองสร้างกรอบแต่ตรงนี้ไม่ต้องแล้วมันเป็นชีวิตที่เปลี่ยนไปแล้วครับเราจะมีแต่สิ่งที่ดี นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องบอกกับตัวเองแล้วเราก็จะมีแต่สิ่งที่ดี นะวันนี้ ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มีโอกาสแล้วใช้มันให้เป็นประโยชน์ด้วย เพราะฉะนั้นชีวิตเรา ดีขึ้นแน่นอน เรามีความสุขกับมัน แล้วความนุ่มนวลความสุขข้างในมันออกมาแล้วเรามีหน้าที่เป็น entertainer เราเอาความสุขนั้นไปให้คน นะครับ อย่าไปขู่เขา
ในช่วงชีวิตที่ตุ้ยขาดไปมันอาจจะขาดความ เนี้ยความเด็กๆความคิดขู่ความอ่อนไหวนุ่มนวลเนี่ยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะได้กลับไป สัมผัสกับจุดนั้นแล้วมันจะมาลดความกระด้างคือความแข็ง ในจิตใจเราหรือมุมมองของเราลงได้คือการที่ได้มาเจอเด็กๆพวกนี้ได้มาทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโอกาสที่ดีตุ้ยที่ตุ้ยได้กลับมาสัมผัสอะไรที่มันแบบ
ไม่คิดว่าจะได้เจอ
ละเอียดอ่อนนุ่มนวลเด็กๆอะไรเงี้ย
เพื่ออาจจะไม่เคยใช้วัยเด็กแบบนี้ด้วยซ้ำไปได้กลับมาใช้โชคดีมากๆนะครับ
เราไม่ต้องกังวลไม่ต้องลังเลไม่ต้องระแวงใครเลย สบายมากๆเลยซึ่งเราจะไปหาจากข้างนอกเนี่ยค่อนข้างยาก มานี่
อะไรนะ ระแวง
ที่คุณว่า
เนี่ย เลยครับ
ว่า ที่ร้องเพลงได้ในระดับหนึ่ง ไม่เก่ง แล้วก็ทำไม่ถูกด้วยทำเส้นหายใจอะไรเงี้ยครับ เรื่องการแสดงผมก็ไม่เคอะเขินผมก็มีความสุขเหมือนกันข้อเสียก็คือผมจะ ชอบเครียด
ชอบเครียด
กับสิ่งที่ มันยังไม่มาถึง หรือที่มันกำลังจะถึง
คาดหวังอะไรกับมันไหม เลยทำให้เครียด
มันไม่เชิงว่าคาดหวังครับแต่คือว่ามันเหมือนกับว่า ผมเจียวไข่นะน้ำมันเยอะไปนะแล้วมันไม่อร่อยเหมือนว่าผมจะร้องเพลงเนี่ยผมก็พอมันจะถึงอยู่แล้วทำไมมันแหบอยู่แล้ว มันเซ็งตัวเอง
จริงๆแล้วก็คือปัญหาของเราคือก็ต้องฝึกในการที่จะร้องด้วยที่ไม่ใช่ด้วยคอใช่ไหมครับ
ลงท้องครับ
ด้วยลมจากท้องวิธีการฝึกมีเยอะแยะมากมายได้ฝึกไหม
ก็ครูก็ฝึกนะครับแต่พอเวลามันร้องปุ๊บมันกลับไปที่
ไม่แล้วถ้าเกิดไม่มีครูอยู่ฝึกไหม
ก็เนี่ยพักหลังนี่เริ่มแล้วครับเพราะมันเริ่มเห็นจริงๆ
แต่ยังไม่มากพอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับใช้วันอาทิตย์ให้เป็นประโยชน์
ใช่
ใช้ เวลาว่างวินาทีที่ว่างให้เป็นประโยชน์ฝึกเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยจะดีขึ้นมากเท่าที่ครูเห็นก็ถือว่าเราเป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องของการร้องเพลง เพราะเราได้ใช้มันมาแต่ทำไมเราถึงตอบตัวเองว่ามันยังไม่ดีก็เพราะว่าเรายังไม่รู้เทคนิคแต่เราร้อง by heart นะครับร้องจาก ใจจากอะไรเงี้ยฮะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีเลยนะแต่ถ้าเราปรับมันเข้ากับเทคนิคที่เราได้เรียนรู้ มันจะสุดยอดเลย และเราได้แล้วอ่ะเทคนิคมันไปกองอยู่ตรงหน้าแล้วอ่ะแต่เราไม่มีเวลาฝึกมันเพราะเราจัดเวลาไม่ เป็น แต่ถ้าตุ้ยบอกว่าตุ้ยจะทุ่มเททำทุกอย่างบอกตัวเองใหม่ว่ามีเวลา เข้าห้องน้ำ ก่อนทานข้าวอะไรก็ตามฝึกลมหายใจฝึกอะไรเงี้ย นะครับ นะ ใช้เวลากับการฝึกตรงนี้ นะครับแล้วก็ บุคลิกภาพ
ใช่ครับเรื่องอีกเรื่อง
ครับ นะครับการเดินการอะไรต้อง control ตัวเองฝึกด้วยแล้วก็ เรื่องของ บุคลิกที่ถูกแสดงออกมาในลักษณะที่ เขาเรียกว่าอะไรครับ คือบางครั้งที่จะเป็นคนแบบห้าวๆ ใช่ไหมฮะความห้าวของเราอะไรเงี้ยในบางอย่างต้องถูก control บ้างนะ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ที่จะเป็นคนอื่นบ้าง นึกออกไหมครับ ใช้ นิดนึง
เวลาอยู่บนเวที
หรือเวลาอยู่กับเพื่อน
อ๋อ
นิดนึงมันจะดีเชื่อครู
ได้ครับ
ไม่ใช่ว่าทำไม่ดีนะ อย่ารู้สึกแอ้วแบบเฮ้ยครูมาบอกนี่ไม่ใช่นะแต่ครูเชื่อว่ามันจะมีเสน่ห์ขึ้นถ้าเกิดว่าเราสุภาพขึ้นอีกนิดนึงไม่ได้บอกว่าเราไม่ใช่เป็นคนไม่สุภาพนะแต่ถ้าเราเลือกใช้คำที่
ดีดูดี
ซอฟต์ดูดีกว่านี้มันจะช่วยเสริม จริงๆ
แต่เยอะแล้วนะครูผมพยายามปรับเลยถ้ามันอยู่ข้างนอก
โอ้ยเยอะเลยล่ะ
มันเสร็จแล้ว
จดช่วยจดด้วยนะครับ
ได้
แล้วครูรู้ว่าเวลามันไม่พอหรอกที่จะฝึกในนี้ แต่ครูรู้ว่านี่คือความฝันและนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำมัน ต่อไปในอนาคตจะได้เอาพวกนี้มาฝึกตัวเอง นะครับ
ขอบคุณครับ
ลงเลยศิลปินเนี่ย
ยังเลยผมว่าเนี่ยโดนแย่งปากกาไปแล้ว
ถ้าใครไม่